สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้เช่นเคยที่ Channel M&N FORD สำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมในรุ่น XLT เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆจากนัตตี้เช่นเคยนะคะ จะเป็นโปรฟรีชุดแต่ง American Style WideBody ให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ request มาว่าขอให้ทำการเซ็ตช่วงล่างให้ใหม่นะคะ ก็คือลูกค้าจะเพิ่มค่าใช้จ่ายเข้ามาในส่วนของช่วงล่าง ซึ่งทำการยกให้ สอง นิ้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งให้นะคะ เพิ่มเป็นในส่วนของโช้ค sub tank หน้าหลังนะคะ แล้วก็ปีกนกขึ้นมาค่ะ ก็เดี๋ยวนัตตี้พารับชมกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้จะหล่อขนาดไหนแล้วตรงสไตล์การแต่งของใครบ้างที่กำลังอยากได้รถฟอร์ดกับชุดแต่งแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปให้กับลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ไม่รอช้าค่ะ ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้ากันก่อนเลย ในส่วนของทางด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าในแบบ f หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัวอักษรฟอร์ดนะคะ แบบนี้นัตตี้ทำให้นะคะ เป็นสีดำเงา ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วตัดกันกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำด้านทำให้ตัวรถดูดุดันและโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ มาในส่วนทางด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นกันชน หน้าก็ทำสีให้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกันกับสีเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานเดียวกันกับตัว f หนึ่งห้าศูนย์ สัญลักษณ์เด่นๆของ f หนึ่งห้าศูนย์ เขาจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ตรงนี้เลยค่ะ เรามาต่อกันที่ในส่วนของไฟนะคะสำหรับคันนี้นะคะจัดทำให้นะคะเป็นไฟมัสแตงแบบเต็มระบบเลยนะคะ จะมาพร้อมกับไฟมัสแตงสามขีดแบบนี้เลย ไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวงแหวน ไฟวงแหวนเป็น แอล อี ดี สีขาวทั้งส่วนด้านในนะคะ ที่เป็นลูกแก้วสำหรับคันนี้นะคะทำให้เป็นสีแดงนั่นเอง หรือว่าเป็น Red Eye ลูกค้าอยากได้ Blue Eye สีน้ำเงินก็ได้นะคะ จัดให้ได้เช่นกัน มาดูในส่วนของฝากระโปรงทางด้านหน้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสกู๊ปแบบทรงเตี้ยกันบ้างนะคะ ก็จัดทำให้เป็นสี two-tone สีเดียวกับตัวรถก็คือสีดำเงานะคะ ตัดกันกับสีดำด้านเพื่อทำให้มิติของฝากระโปรงตัวรถทางด้านหน้าตัวรถนะคะ ดูโดดเด่นแล้วก็เข้ากันเข้ากันกับในส่วนของตัวกระจังหน้าด้วยเลย เดี๋ยวเรามาต่อทางด้านข้างกันนะคะ ทางด้านข้างนะคะ American Style WideBody ก็คือจัดทำตัวโป่งข้างออกมาให้นะคะ ให้เหมือนในรูปแบบของ Raptor นั่นเอง ด้านข้างลูกค้าสังเกตจากตัวขอบไฟนะคะ body เดิมๆของตัวรถจะอยู่แค่ตรงขอบไฟตัวนี้ อันนี้ทำขยายโป่งข้างออกมาก็ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วนะคะ มาพร้อมกับนะคะในส่วนของคิ้วล้อแบบ Raptor เช่นกันนะคะ เป็นสีดำด้านมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นชิ้นงานเดียวกันนะคะมาเลย แล้วก็ตกแต่งตรงตัวครีบตรงนี้มาให้ด้วยค่ะ ให้เหมือน Raptor มากยิ่งขึ้นไปอีก เรามาดูในส่วนของแม็กยางทางด้านล่างนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตลบ สี่สิบสี่ นะคะ ลูกค้าดูได้เลยค่ะว่าสีสีลึกและกว้างขนาดไหนเนาะดูจากมือนัตตี้อะค่ะอ่า ในส่วนของยางจะเป็นยางมัดนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสาม นะคะ คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ดอกยางจะใหญ่ๆโตๆมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของช่วงล่างทางด้านหน้านะคะ ที่นัตตี้แจ้งไว้ว่าลูกค้าได้ขอให้ทำการอัพสเปคเพิ่มขึ้นมาให้ ตัวนี้ลูกค้าก็จ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามาให้กับนัตตี้นะคะ เป็นในส่วนของโช้คนะคะ ซับแทงนะคะ แล้วก็ปีกนกมาครบชุดเลยค่ะ แล้วก็ทำการยกให้ สอง นิ้วมีก้อนรองมาพร้อมเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ สาดโคลนนะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกลายและเลือกสีมาให้ออกมาเป็นสไตล์แบบนี้เลยคำว่า Raptor จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งลายสาดโคลนด้วยสีเทา ซึ่งลายสติกเกอร์นัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกมากมายหลายลาย หรือลูกค้าอยากได้ลายที่ไม่ซ้ำใคร เป็นแบบของตัวเองนัตตี้ก็จัดให้ได้เช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของฟิล์มนะคะ คันนี้จัดติดตั้งให้เป็นฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันค่ะ มาดูในส่วนของทางด้านข้างตัวรถด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก็จัดทำให้เป็นโป่งท้ายมาด้วยเลยนะคะ เหมือนกันกับทางด้านหน้าเลยค่ะ ก็ขนาดเท่ากันนะคะ ประมาณ สาม นิ้วเท่ากันเลย ดูถ้าวิ่งบนถนนแทบแยกไม่ออกเลยนะคะ ว่าอันไหน XLT อันไหน Raptor เนาะ ก็จะคล้ายๆกันนิดนึง เรามาดูในส่วนของช่วงล่างทางด้านท้ายนะคะ ช่วงล่างด้านท้ายก็ติดตั้งเป็นตัวโช้คของ Profender เนาะ ซับแท่งปีกนกมาค่ะ ครบคันเลย ครบเซตเลยนะคะ ในส่วนของสเปคช่วงล่างนะคะ ลูกค้าเลือกได้อยากได้เป็นแบบไหนค่ะ นัตตี้จัดให้ได้หมดเลย เรามาต่อกันที่ ด้านท้าย จัดทำให้นะคะ ติดตั้งให้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตัว C นะคะ พร้อมกับโคมไฟรมดำมาให้หล่อๆดุๆแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่ ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายตัวนี้จะเป็นกาบฝาท้าย เป็นข้อฝาท้ายมาพร้อมกับสปอยเลอร์มาให้แบบนี้เลยค่ะ เป็นชิ้นงานเดียวกันนะคะ ตัวนี้ในส่วนของตัวกาบตัวครอบนะคะทำให้เป็นสี ดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวฟอนต์ FORD ตัวใหญ่แบบนี้เป็นสีดำเงา พร้อมกับตัวสปอยเลอร์เนี่ยค่ะทำให้เป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะ ชิ้นงานมาแบบดีมากเลยค่ะตัวนี้ แล้วก็ เรามาดูในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar ตัวนี้นะคะจะเป็น roll bar แขนยาวของฮาเก้นค่ะ มาพร้อมกับห่วงจับนะคะ แล้วก็สามารถผูกของผูกสัมภาระได้เลยนะคะ ตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะสำหรับ roll bar เรามาดูในส่วนของกันชน กันชนท้าย อันนี้เรียกว่าเป็นกันชนตัวใหม่เลยนะคะ เป็นกันชนของ King ค่ะ กันชนเหล็กนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง แล้วก็เซ็นเซอร์ค่ะ ที่อยู่กับตัวกันชนเดิม เราจัดเปลี่ยนเป็นกันชนที่เป็นชุดแต่งให้นะคะ เซ็นเซอร์ก็เอามาจับย้ายมาใส่ให้ที่ตัวกันชนแต่ง สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม จะเป็นกันชนกะระยะถอยหลังของในรุ่น XLT นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อทางด้านในของห้องโดยสารกันค่ะ ทางด้านในห้องโดยสารของรุ่น XLT แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมครบครันเลยค่ะ กับเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีเทา อ่าเป็นหนังแท้นะคะ มาจากโรงงานเลย ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ไฟหน้านะคะออโต้มาให้นะคะ เพียงแค่ลูกค้าตั้งมาอยู่ตรง ตัว A ตรงนี้นี่เอง ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟไฟหน้าออโต้นะคะ ในส่วนของหน้าจอ ก็เช่นเคยเลยค่ะ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay สามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้ตัวนี้ค่ะ โอเค ก็ถือว่า จริงๆ ในรุ่น XLT เนี่ยก็คุ้มแล้วค่ะสำหรับราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ หรือลูกค้าอยากได้เป็นเกียร์ ธรรมดาก็ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นชุดแต่งเต็ม WideBody แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้ หรืออยากได้สไตล์การแต่งแบบไหนนะคะ ดูรีวิวจบแคปหน้าจอทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรสอบถามข้อมูลนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด เป็นเบอร์ของนัตตี้เองค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้ง ช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งทางด้านบนรีวิวและทางด้านใต้ พร้อมกับ location ของโชว์รูมนะคะ Ford Auto Gallery Pathumthani ค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมนะคะ ฝากอีกรอบนึง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัตตี้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งค่ะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีค่ะ